สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดก บ่ได้เห็นกันมื้อนึงว่านี่พี่น้องเด้อ ไข่เป็นไข่เป็นหนาวพี่น้องมึงนะใส่สุด บ้านผมร่มวีวีเลยผมไข่ตัวขั้นร่มมา คิดฮอดพี่น้องว่าสั่นพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้ไข่เศร้าดีดอกพี่น้องอยากเจ็บคออยู่ไอ มื้อนี้จะพาพี่น้องมากิน ก้อยลิ้นนะครับก้อยลิ้นหมูพี่น้องเด้อ เขายังมาแรงความกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยากพี่น้องเอ้ยบ่ให้เว้าแน่พี่น้องให้เว้าให้เว้ายาก ยากกู้มันยากปลูกอ้อยพี่น้อง มันยากเด้อพี่น้องเด้อเอาจะว่ากันเถอะเอาเลี้ยงนั่นมาพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อข้าวแรง น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแนวจวดบ่มีเด้อพี่น้องเด้อไข่ มามาพี่น้องมางับเข้ามาโอ้ยตำปวดบ่วางนางวางเศร้าก็ได้ผม บ่เบิกแท้นี่แม่ เอาเบิกบ่เบิกก็กินนะพี่น้องเอา มาพี่น้องมาก้อยลิ้นพี่น้องก้อยลิ้น ย่างให้สุกนิดนึง ขอบคุณเยอะพี่น้อง นี่ นั่นมันบ่ เมื่อไรก็ลืมบอกพักพี่น้อง มันคำเฝ้า ตามภาพเรื่องนั้นเนาะ กระลำ มาละกินนกมาเนี่ยลืม คำมาแรงมากกับรถหลายๆพี่น้องบ้านผม รถไถหน้า ไถหน้าให้สวน เตรียมปลูกอ้อยปลูก มัน ก้อยน้ำตกพี่น้อง น้ำตกลิ้นหมู สุดๆพี่น้อง มันแนวกินกับแกล้มร้อนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ในบ้านมาเลยพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านมาเลยพี่น้องเอ้ย มันจะได้ลงเลยเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นเว้าโดนๆพี่น้องบ้านผม เพิ่งกินสักคลิปซ้ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาบอกไว้ว่าพี่น้องว่าผม บ่สำบาย ผมจะต้องบอกนะพี่น้อง ครับผม
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องชาวบ้านสะพานน้อยที่รักและเคารพที่เพื่อเตือนนะครับไฟแดงวันที่ 4 ธันวาคม
สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนีนะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาแล้วเพิ่นประกาศโดนๆนะพี่น้องบ้านผมเพิ่นจักเว้าหยังหลายความหลายอย่างสำหรับวันนี้ก็พอสำนีแหละครับ มาบอกพี่น้องว่าผมเป็นไข้เป็นหนาวมาเฮ็ดคิดฮอดพี่น้องแล้วมาเฮ็ดกินว่าสิกินนี่แซ่บๆเพิ่นก็มา บางเว้นย่ำเว้นก็บ่อยู่ครับย่ำเว้นก็ไป เบิ่งเขา กู้มันสิปลูกอ้อยโอ้ยหลายอย่างพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พอสำนีแหละครับสวัสดีครับ